อ่ะนมไหมนมนมดูดจุบจวบอะนม
ไม่เอาผมไม่ดู <laughs>
อ่ะ เมื่อคุณไม่ได้ออกจากบ้านนานเกินไป
ว้าวไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วยาฮูว้าวว้าว
เอามาเร็วสั่งเอาไส้เลยหนุ่ม อ้าวถามไม่ตอบใส่ไข่ปะเนี่ย
ไม่ใส่ฮะ
ซอสมะเขือเทศป่ะ
ไม่เอาซอส
ฝอยทอง
เออไม่ชอบหวาน
หรือเอาหมูหยอง
หมูหยองไม่ค่อยเข้าฮะ
สตรอเบอรี่วานิลาสังขยาก็มีนะช็อกโกแลตไม่เอาอะ
ก็ไม่อยากใส่
เอาตีนไหม
เออไม่เอาฮะ
อ้าวไม่เอาไม่เอาอะไรเลยถุงเถิงไม่เอาไม่ต้องแดก
เมื่อคุณต้องแบ่งของกินให้กับแฟนผู้หิวกระหาย
ฉันอยากกินนักเก็ตกล่องนั้น
อ๋อได้เอาไป
ขอบใจ
หลังจากได้กินนักเก็ต
กลายร่างเป็นเทพธิดาเฉยเลยเมียกู
ความแตกต่างของ เอ เอส เอ็ม อาร์ ผู้หญิง ผู้ชาย อืมสาย hardcore เรียกเข้ามาเลยครับ
เฮ้ยเกิดอุบัติเหตุลงไปดูคนเจ็บเลยดีกว่าเฮ้ยน่าสงสาร
โอ้ยคันตูดน่ะขอญาตเกาแป๊บดมหน่อย
อ้าวเฮ้ย
สภาพกินโอเคหายห่วง
โธ่ ตายไปเถอะอีดอก
เมื่อคุณอยากเล่นสเก็ตแม้ว่าวันนั้นฝนจะตก
เฮ้ยน้ำเจิงเลย
แต่อยากเล่นนะครับอืมจ้วงไป อืมพายไปคิดซะว่าเป็นเรือ
อืมลูกอมงวเฮ้ยอะไรอ่ะอยากกินบ้างก็เจ้านายแบ่งหน่อยจี
ฮะอะไร
เอ็งจะกินเหรออ่ะเอาไปอมซะ งบโอ้โอ้ยโอ้ตายแล้วแบ่งเราด้วยเขินเลย
และนี่คือสภาพของรถติดบั๊กในชีวิตจริง อืม
เขาอัปเดตแก้บั๊กแพทหน้าน่ะขับไปก่อนนะ
เมื่อแมวรวมร่างกับเต่า กลายเป็น
ฮะรู้สึกว่ากระดองมันจะแคบไปนิดนึงนะ
คุณแยกออกไหมว่านั่นคือที่ถูพื้นหรือว่าหมาใช่แล้วเหรอครับ มันคือหมา
ใครเอากูมาจุ่มนี่โอ้ชุบปุ๊บปั๊บนี่พี่นักบาสเก่าน้องๆดู
อ้าวอืมถอยหลังเข้าเกียร์แป๊บ ทำไมเร่งไม่ไปวะ
เอาเดี๋ยวมันขวดน้ำ
ว้าวหมัดลัวนี่ไงล่ะเก่งกับกล่องไว้ก่อน เมื่อผมมองผึ้งพวกนี้ผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่อยากกินน้ำอัดลมเลย
ช่วยกันเปิดฝา
เขาต้องพยายามแค่ไหนเพื่อที่ได้กินน้ำอัดลม
ออกไปซื้อดาวปากซอยสิ
ถ้าคุณกำลังท้อแท้กับชีวิต จงดูเจ้าเหมียวนี่ไว้ ทำได้สินะเจ้าเหมียว ได้เวลาโชว์เมียว่าผัวก็ทำกับข้าวเป็นนะอ้าว
ทำเลอะนะสิไม่ว่า
โอ้พระเจ้าผมอยากจะรู้รสชาติของไม้เหลือเกินมันหอมหวานแค่ไหน
เฮ้ยชนะมันแน่
อ่าจะหยิบนมน่ะขอใช้ตู้เย็นแป๊บนะ
อ่าหิวอะไรตอนนี้วะ หิวอะไรตอนกูเล่นเกมนี่จะแพ้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาละลองบ้านนี้ละกัน นี่แน่ ขออยู่ด้วยคนนะครับได้ไหมครับมนุษย์ โอ้ ขอบคุณครับ
อือหือนี่แหละเซ็ตคอมในฝันชึบจับนี่ เปิดเข้าไปสตาร์ทโอ้โห ว้าวซื้อคอมมาต้องแพงเพื่อมาเล่นเกมนี้เกมเดียวเลยนะเนี่ยโอ้ สบายใจ
โอ้ยเมื่อเช้าลืมปิดเตาแก๊สเปล่าวะหย่อนแซลมอนลงกระทะอ้าว ไม่ได้ไม่ได้มาแต่แค่ข้างเอาใหม่ สวยๆสวยๆอ่ะ แม่มเอ้ยเนาะ ไหนลองเปลี่ยนฝั่งบ้างดิฮึบปึ๊บสัตว์เมื่อเราสู้งานแล้วงานสู้กลับโรยพริกไทยเยอะไป ฉุนขึ้นจมูกเลย ดูดออกซะหน่อยละกันอ๋อเจ้าไข่ดาวกู ฮึสืบอืมเพื่อความแข็งแรงของกล้ามท้องฮึสจอและแล้วตัวข้างหลังเกี่ยวอะไรวะนะเดี๋ยวผมช่วยฮะ
ฮึสจอ โอ้โจ
อุ้ยเต้าแมวน่ารักโอ้ยฮะจ้ะ กระจกมันหลุดออกมาแค่ประกอบเข้าที่เดิมก็สิ้นเรื่องแล้ว นี่ไงล่ะต่อเข้าไปแค่นี้ก็ปิดเปิดได้ไม่มีปัญหาอ่ะ อ๋อดีเว้ยมีที่เสียบกระป๋องส่วนตัวเนี่ยตูเป็นแมวเว้ย ตาเอ๋ตาเอ๋อะไรอย่าเปิดผ้าห่มพร้อม เมื่อคุณสอนให้แมวเข้าห้องน้ำเป็น นี่ตุงติงเมื่อไหร่จะอื้อเสร็จสักทีเนี่ยโอ้ยปลาไม่ไหวแล้วนะจะราดแล้วนะเนี่ยเร็วๆโอ้ยโอ้ยฉี่จะราดแล้วเมื่อคุณฝึกถอยรถเข้าซองครั้งแรก
โอ้ยดูมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะถอยเสร็จสักทีเนี่ยเอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาอีกอีกนิดนึงเอาแม่งเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้อีกแล้วเนี่ยเอ้ยไอ้ ไอ้เหมือนจะได้แล้วเอามันจะถอยเข้าไปอีกนะโอ้กว่าจะจอดได้
นี่มันเค้กหรือว่าปูนกันแน่เนี่ย แข็งยิ่งกว่าหำกูอีก
ขอหน่อยอะไรอ่ะไส้กรอกหรือว่าอะไรไม่รู้ ขอโซยเข้าปากหน่อย หยิบ หยิบมากินนะจะเอาเข้าปากมันหยิบไม่ได้วะ
อืมจังหวะนี้หัวเน้นๆนี่ไงล่ะเออเฮ้ยใครมันแอบหลอยฟรีวะจ้าเอ๋โดนสับหัวแบะแน่
ชิบหาย
อือหือนี่สินะขนส่งทางเลือก อืมผมเข้าใจคุณนะเพราะน้ำมันมันแพงใช่ไหมล่ะ <laughs> แค่เติมน้ำมันก็ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วฝ้าขึ้นเยอะขนาดนี้มองเห็นได้ยังไงว่าเพื่อน
ไม่ใช่ปัญหาเพื่อนนี่วาดตาไว้เลย จ๊ะเอ๋สบายดีบ่
ชีวิตคนเราก็วนลูปไปเรื่อยๆเหมือนกับหนูแฮมสเตอร์ตัวนี้แหละ <laughs> พูดแล้วเศร้า
จ้าเอ๋ ได้เวลาไปที่หนึ่งแล้วลูกพ่อไปเลยแมกนัมของฉัน